ต้องปั่นตัวเองแล้ว
อุ้ย เอาเลยเนาะอ่ะพี่ต่อ
ครับ
อ่ะงานวันนี้ CentralChidlom
ใช่ครับ
Luxe Night Out เราต้องมาตอนดึกๆว่า luxury เหรอคะ
ไม่คือผมว่ามันเป็นอีกหนึ่ง Exclusive Party Fashion ครับ
อ่า
แล้วก็เหมือนเปิดโซนใหม่ด้วย แล้วก็เป็นแบบว่าครบรอบ Lux Night Out 1 ปี เอ้ย ครบรอบ 1 ปีของ LuxeGalerie ครับ ใช่ก็คือเป็นโซนชั้นหนึ่งครับเป็นอีกหนึ่งโซนที่เมื่อกี้มีโอกาสได้ไลฟ์คู่กับพี่พลอยหอวังสนุกมาก
ค่ะ
พวกผมอาจจะดูเละหน่อยแต่ว่าพวกผมตั้งใจกันอยู่นะ แต่ก็แบบผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งที่ที่มันดูเป็นแลนด์มาร์คสำหรับการสายแฟชั่นต้องชอบแน่ๆครับ แบรนด์ครบของดีเยอะ แล้วก็ แบรนด์ที่ไม่คิดว่าจะเจอก็น่าจะมีที่ชั้นนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะความแฟร์แบบสไตล์ต่อแบบไหนแบบไหนคะ
ผมว่าส่วนใหญ่จะเป็นผมไม่ได้อิงจากแบรนด์เป็นหลัก แต่ผมรู้สึกว่าของทุกชิ้น มันเราสามารถรู้ได้ด้วยตัวเองว่ามันเหมาะกับเราไหม คือหมายถึงว่าผมอาจจะไม่ใช่คนสายโถมอะครับ
อ่า
แต่เป็นสายที่แบบว่าชอบเอาหลาย item หลาย ๆ อย่างมาแบบ mix and match ให้มันเป็นสไตล์ตัวเองแบบ คือหมายถึงว่าเห็นแบบนี้อาจจะไม่ได้ใส่แบบนี้ขนาดนั้น
มันมีคำฮิตคำว่า quiet luxury แบบนั้นนะคะ
เงียบๆไปเหรอครับ
ใช่ค่ะ quiet luxury
ล้อเล่นครับ ก็ผมว่า quiet ไม่ quiet มันไม่สำคัญเท่ากับว่าคุณสบายใจหรือเปล่า
อืม
คือสุดท้ายถ้าคุณ quiet แล้วสบายใจ ทำเลยครับ
จะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า quiet มันดูอาจจะฮิตอยู่ในช่วงนี้ แต่ถ้าคุณทำแล้วไม่สบายใจคุณก็ตะโกนก็ได้ครับ ไม่มันไม่ต้อง quiet ตามคนอื่นหรอก เพราะสุดท้ายแล้ว ตามกันไปสุดท้ายคุณจะไม่เหลือตัวเองนะ
อ่าเป็นสายแฟร์แบบเราเนาะ
ครับ แต่คือผมรู้สึกว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกแบบ
ค่ะ
แต่งไปเถอะ ขอแค่มันถูกกาลเทศะนิดนึงก็โอเคแล้ว
ค่ะอ่ะเชิญชวนมางานหน่อยค่ะ
ครับ ครับผมก็เหมือนกับว่าโปรโมชั่นพิเศษถ้าที่ฟังมาก็คือจะมี 23 24 นี้นะครับผมของงาน Lux Night Out 2025 นี้ที่ชั้น 1 CentralChidlom ที่ LuxeGalerie นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแล้วกันที่ผมว่าเซ็นทรัลจะพยายามบอกคอนเซปต์ตัวเองมาตลอดว่าตัวเองอยากเป็น Store of Bangkok ซึ่งผมรู้สึกว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่ ตอบคอนเซปต์นั้นมาก ๆ ถ้าไม่เชื่อลองมาดูครับ
อ่าอ่ะค่ะในช่วงสงกรานต์ไปญี่ปุ่นมา
ครับ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะไปกับครอบครัวเนาะ
ก็ ถือว่าเป็นการเที่ยวกับครอบครัวจริง ๆ ในรอบเกือบ 7 ปีครับ
โอ้โห
ที่เอาตัวเองไปกับป้าแม่ตัวเอง คือที่ผ่านมาจะเป็นการแบบ support ฝากพี่ชาย ไม่ว่าจะเป็นคนโตหรือคนกลางฝากให้เขาพาไปเที่ยว พาไปดูแล แต่ว่าเหมือนปีนี้ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะลุยงานใหญ่ของผม ผมก็เลย อยากจะแบบไปใช้เวลากับที่บ้านผม สักครั้งหนึ่ง
เป็นไงคะสนุกไหมคะ กับครอบครัว
ได้ใช้เวลาน้อยมากครับ
ทำไมอ่ะ
ยังไงอ่ะ
<laughs> ไม่บอกว่าผมกลับก่อนกลับมาทำงานที่นี่ก่อนแล้วก็ ป้าแม่ผมก็มีพี่ชายครอบครัวพี่ชายดูแลต่ออีกประมาณ2-3 วันครับ
อย่างช่วงเวลาสั้นๆเราต้องทำยังไงให้มันมีคุณภาพคะพี่ต่อ
quality time
เอาจริงป่ะ ผมนอนกับป้าแม่
อ๋อเหรอ
นอนด้วยกันเลย
นอนเลย
อายนิดหน่อยแต่ก็ครับผมนอนกับ
นอนตรงกลางอ่ะ
ไม่ใช่ จะไปทำอย่างนั้นได้ไหมแต่ว่าผมนอนกับป้าแม่ครับ
โอ้ย เป็นยังไงตอนความรู้สึกที่เรานอนรู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งไหมมันรู้สึกแบบ
ไม่ได้นอนกับปามานาน
ไม่เลยครับ คืออาจจะเราโตขึ้นมาเยอะแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า
เออ
ไม่ได้ทำในเวลาปกติแน่
แล้วคุณพ่อคุณแม่คิดว่าเรายังเป็นเด็กน้อยของเขาอยู่เสมอไหมคะแบบสายตาที่เขาส่งมาอะไรอย่างเงี้ย
ๆแค่ในความรู้สึกครับผมว่าสายตาอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่ครับ
ไม่เราบอกเขาเลยเหรอว่าเขาแบบมาด้วยนอนด้วยกันอะไรขอไปนอนอย่างเงี้ย
คือผมมาติดงานเยอะ
เออ
แล้วจังหวะที่ผมบอกเขาว่าเอ้ยผมอยากมาด้วย มันก็มีจุดที่ตอนแรกมันก็มีพูดขึ้นมาว่าที่พักดูเป็นอุปสรรค
เออ
ผมก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่เขาเลยโพ่งเลยว่าก็นอนด้วยดิขอนอนด้วย
เข้าทาง
แล้วทุกอย่างมันก็เป็นอย่างที่เกิดขึ้นครับ ก็เลยได้นอนกับพ่อแม่ตัวเอง
อย่างการที่ได้นอนด้วยกันนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมีการพูดคุยกันในระหว่างคืนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเราได้มีการพูดคุยอะไรไหมคะหรือว่าแค่นอนหลับก็นอนหลับอย่างเดียว
ไม่เลยครับป้าแม่ผมเหนื่อยกับการเดินทางมาก
โอ้โห
ป้าแม่ผมแบตหมดแล้วปล่อยผมไปแช่ออนเซ็นคนเดียว
อ๋อ
ค่ะแล้วเราสายเปย์ไหมคะแบบดูแล
เออ
ที่บ้าน
ผมไม่ใช่สายเปย์แต่ถ้าเป็นครอบครัวผมไม่ถอยเหมือนกัน
นี่
เออยังไงบ้างคะ
ทั้งทริปไหมคะ
จิ้มมาเลย
คือส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่ามัน คุณค่าของคนเรามันไม่ใช่เรื่องว่ามันจะแพงหรือไม่เสมอไปผมว่ามันเป็นเรื่องว่า เราทำให้คนของเราพอใจได้แค่ไหนมากกว่าครับ
ความพอใจเราสัมผัสได้ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
เดาเองล้วนๆครับสัมผัสไม่ได้ครับ
สัมผัสไม่ได้
อย่างเขามีพูดอะไร
สัมผัสได้พูดเล่นพูดเล่นสัมผัสได้ครับ
เขามีพูดอะไรกลับมาไหมว่าเฮ้ยขอบคุณนะที่มาด้วยกันอะไรแบบ
เหมือนได้คุยกันมากกว่าว่าผมรู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่เราตัดสินใจมารอบนี้เพราะว่า ร่างกายของป้าแม่ผมอ่ะก็ไม่ได้สะดวกเท่าเดิม
โอ้
คือผมรู้สึกว่าถ้าผมช้ากว่านี้ไปอีกสักแบบ ไม่กี่ปีอ่ะ อาจจะมีหลายที่ที่เราไปกับเขาไม่ได้ เหมือนอย่างเช่นแบบ ไปวัดที่มันมีบันไดเป็นร้อยขั้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมรู้สึกว่า ป้าขึ้นไปอ่ะอาจจะยังไหวแต่กลับห้องเนี่ยมีปัญหาแล้วแน่นอนว่ามันปวดมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก่อนวันมีทำออนเซ็นออนใจมันไม่มีภาพมาบ้าง
เฮ้ยเฮ้ย
เขาไม่ให้เอาเข้าไปนี่มันให้แยก
ใช่อ๋อ
แล้วถ้าสมมติเอาเข้าไปได้ก็จะ
อ๋อแต่
แต่ผมก็ ถือว่า ไปในฐานะประเทศไทยอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่หมาย
อ๋อเป็นตัวแทน
ตัวแทน
ถึงว่า
ประเทศไทยเหรอ
ประเทศไทย
ไม่ใช่หมายถึงว่า
หมายถึงว่า
เจอเพื่อนร่วมเอเชีย
โอ้
อ๋อ
มันเป็นแบบโอเพนเขาเรียกว่าอะไร
อ่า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 
มีผู้เข้าแข่งขันเยอะใช่ไหมคะ
เอาเลย ผมก็ไม่รู้ทำไมอยู่มันเข้ามาเรื่อยๆครับกดดันนิดหน่อยแต่ก็โอเคครับ
ออนเซ็นที่นู่นมันเป็นไงบ้างคะมัน
มันโอเคเพราะอากาศมันเย็นครับ
อ่า
ค่ะ
ครับ
จินตนาการ
อันนี้ต้องการคำตอบแบบไหนครับเนี่ย
หรือว่าจะถ่ายรูปแบบชุดอะไรก่อนอะไรเงี้ย
ตอนแรกผมคิดแต่ผมแอบรู้สึกผมไม่แน่ใจผมก็เลยไม่กล้าเอาอะไรพวกนี้เข้าไปมันดูซีเรียสที่นู่นแล้วก็รู้สึกว่า
อ่าอ่า
ขนาดคนอื่นมาประเทศเราเรายังอยากให้เขาเคารพ
เนาะ
เลยก็เลยอ่ะก็อย่าเลย
อ่า
ติดใจจังเลยไปทริปหน้า
แต่ไม่นี่ไงแทนที่จะถ่ายรูปออนเซ็นผมถ่ายรูปคุยกับหงมา
อ่าเห็น
ใช่ล่าสุดคุยกับนกละ
คุยอะไรคะคุยอะไรกัน
เอาจริงๆมันเขาจะจิกมือผมแหละ <laughs> ไม่มีอะไรไปแย่ไปแย่
อ๋อ
เห็นแต่ติดใจไปอีกทริปไหมคะหรือว่า
มีแผนไหมคะ
อืม
ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วครับหมดแล้ว
เห็นบอกว่ามีโปรเจก
ที่
ปีนี้
ต์ใหญ่คืออะไร
บอกกลับมาลุยเออลุยงานนี้ยังไงบ้าง
ก็โปรเจกต์ใหม่ที่เคยบอกครับคือตอนนี้ก็เริ่ม kick off ตอนนี้ผมเข้าโหมดเวิร์กช็อปจริงจังแหละ กำลังเตรียมตัวแล้วก็คิดว่า ภายในแถวแถวเดือน2เดือนเนี้ยเราน่าจะ มีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นชัดเจนกว่านี้ในแง่ตัวนักแสดงด้วยแล้วก็โปรเจกต์มันน่าจะเริ่มถ่ายจริงครับ
เรียกว่ากายภาพของเราใช่ไหมคะจะมีการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไร
ใช่จริงๆตอนนี้กายภาพตัวเองก็ ค่อนข้างพร้อมแล้ว ใช่ที่จะถ่าย
แต่ว่าน้องต่อผ่านงานมาเยอะมากอันนี้ต้องเซอร์ไพรส์อีก อันนี้เซอร์ไพรส์กว่าเดิมอีก
ถ้าเราพูดว่าไม่เซอร์ไพรส์ใครจะดูครับ
อ่า
มันต้องเซอร์ไพรส์ครับพี่
เออ
ไม่แต่ผมเซอร์ไพรส์จริงเซอร์ไพรส์จริงๆครับ
อ่าเดี๋ยวเราติดตาม
หรือคนที่บอกให้กายภาพร่างเป็นร่างทองแบบว่าต้องมีซิกแพคหรือว่าต้องผอมลงหรือต้องไง ในบทบาท
มันไม่ใช่ลุคที่ทุกคนเห็นอยู่เร็วๆเนี้ย
อ๋อ
ฮะ
จะเรียกว่า หนูจะอ้วนปุ๊บเหมือนหนู
ใช่ผมว่าจะ
อุ๊ย
อ่า
อ่า
ล้อเล่นทั้งหมด
หรือว่ามีหนวดมีเครา
รอดูยังบอกไม่ได้ แต่มันอาจจะเริ่มบอกได้แล้วว่าอาจจะเป็นแบบ feel ภาพยนตร์
อ่า
ภาพยนตร์ด้วย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราติดตามเนาะ
โอเค
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ได้ไม่มีอะไรพี่ต่อถ่ายรูปก่อน
อ่ะ
แต่ภาพนี้ก่อนครับ
พี่
อ๋อ
แต่นิดหนึ่ง
ครับ
หนูไลฟ์เหนื่อยเหรอลูก
ไอ้หยา
อ่ะต่อก็พี่เที่ยวไปลูกหนึ่งสอง
ไม่มีพี่พลอยแย่เลยอ่ะ
อ่ะ